โอเค บรรยายคศ3เกณฑ์เก่าต่อจาก EP 1 นะ ตรงนี้เป็น EP 2 นะ เมื่อเราได้รับหนังสือตอบรับจากโรงเรียนอื่นแล้วเรื่องที่เขายอมเป็นกรรมการให้เรานะ ถามว่ากรรมการมีใครบ้างก็ ย้อนกลับมาดูนิดนึงกรรมการมีใครบ้าง ก็มีผอ.โรงเรียน ถามว่าหลักการการดูว่ากรรมการมีใครบ้างเนี่ย ก็เหมือนกับตอนที่เราทำคศ2ทุกอย่างนะ หลักเกณฑ์เหมือนตอนที่เราทำคศ2ทุกอย่างเลย ต้องดูในเรื่องของว30นะ แป๊บหนึ่งนะคะว30แบบนี้นะ แล้วก็จะมีหนังสือที่มาตอนสิงหานะ เดี๋ยวคุณหมีจะหาลงให้อีกทีนึง หลักการที่เราแต่งตั้งกรรมการนะคะ นี่ค่ะ แต่งตั้งกรรมการก็จะมีในเรื่องของ3คนได้แก่มีผอ.กองผอ.โรงเรียน แล้วก็ครูที่เป็นคศ3แต่อันนี้ที่คุณหมีเปิดนี่คือของคศ2นะเลยบอกว่าไม่ต่ำกว่าชำนาญการ แต่ของเรานี่เป็นคศ3นะคะคศ3โอเค ทีนี้เมื่อเราได้รับหนังสือตอบรับจากเขามาเรียบร้อยเราก็ทำหนังสือแบบเนี้ยส่งไปที่จังหวัดนะคะ ของเพื่อนๆนี่ต้องบอกว่าในรอบเมษายน นะคะ เป็นเมษายนก็เปลี่ยนของครูหมีเป็นแบบนี้ก็ใช้ได้ละนะ เมษายน 2563 แบบนี้นะคะครูหมีมาร์กแดงไว้เนาะเราจะได้สังเกตนะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมค่ะเนี่ยค่ะระเบียบหลักเกณฑ์ที่อ้างถึงค่ะก็มีหนังสือว32เมื่อ14สิงหาด้วยเรื่องซักซ้อมการรับการประเมินค่ะที่แจ้งว่า หลังจากเกณฑ์ใหม่ประกาศแล้วนะเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะใช้เกณฑ์เก่าได้อยู่ภายใน1ปีนับตั้งแต่วันที่เรามีสิทธิ์ นับตั้งแต่วันมีสิทธิ์นับตอนไหนสำหรับรุ่นที่ทำคศ3เกณฑ์เก่านี่นับวันมีสิทธิ์คือนับตั้งแต่เมษาค่ะ เมษาเอ้ยนับตั้งแต่ตุลาค่ะตุลา62เนาะ ตุลา62เราเริ่มมีสิทธิ์ยื่นได้ก็ตุลาคนที่ไม่ยื่นก็เลยมายื่นเมษา63ได้นะคะ โอเคตัวนี้คือบันทึกข้อความตัวหนังสือ ขอ หนังสือเสนอชื่อกรรมการไปจังหวัดนะเมษายน63กรณีที่เราขอกรรมการแล้วกรรมการตอบกลับมาแล้วนะ แล้วเราก็ทำตัวนี้เพื่อที่จะส่งไปจังหวัดนะ มีจะระบุว่าเมษาไว้ข้างหลังเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาไฟล์ที่คุณหมีทำแล้วอยู่ในแฟลชไดรฟ์หรืออยู่ในซีดีที่ทุกท่านได้ไปเนี่ย มันคือตุลาหมดเลยค่ะคือคุณหมีเตรียมสำหรับรอบตุลาเนาะ หลังจากส่งหนังสือไปจังหวัดแล้วเรียบร้อย เราก็รอมตินะ รอมติค่ะ ถ้ามติออกแล้วเราก็ทำคำสั่งแบบนี้นะ คำสั่งที่ก็ยังเป็นปี 63 เหมือนเดิมนะ ก็มติเนี่ยคุณมีมาร์กสีแดงๆไว้เห็นไหมคะ ทุกท่านต้องไปดูว่ามติของตัวเองออกตอนไหนนะ ถ้าเสนอเรื่องตอนเมษา มติก็อาจจะออกประมาณพฤษภาแบบนี้ก็ได้เนาะ กรรมการนี่อย่าเอาของคุณหมีไปล่ะ เลขที่คำสั่งสังกัดใครสังกัดมันนะคะ ตามนี้นะ เขาก็จะเริ่มนับตั้งแต่เมษายน 2563 เป็นต้นไปนะคะ อันนี้คุณหมีทันไปแก้ให้เป็นของเมษาตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ ตามนั้นคำสั่งออกปุ๊บ เราก็มาทำใบปะหน้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครูบีเปิดผิดโฟลเดอร์ดิ นี่ หลังจากได้รับใบตอบรับ ส่งไปจังหวัดเรียบร้อย รอมติออกแบบนี้นะ อย่างของครูหมีเนี่ย รอบตุลาใช่ไหม มติก็ออกประมาณธันวาแบบนี้ค่ะ พอมติออกปุ๊บ เราก็ทำคำสั่ง <laughs> นี่สิ คำสั่งของครูหมีต้องเป็นแบบนี้ คำสั่งครูหมียังเป็นตุลา62อยู่เลย ของเพื่อนๆจะต้องแก้เป็น63นะ เพราะพศเปลี่ยนแล้วนะ ส่วนเลขนี้ไปหาคนเดียวนะ ว่าของท่านสังกัดท่านเลขคำสั่งถึงที่เท่าไหร่แล้วเนาะ แล้วมติเหมือนกันนะคะ มติของเราอาจจะไม่เหมือนกัน ของครูหมีเป็นมติตอนพฤศจิ ของทุกท่านจะต้องเป็นมติประมาณสักพฤษภานี่แหละ กรรมการของใครของมันเด้อ แล้วก็ชื่อคนที่จะรับประเมินด้วยนะ ตรงนี้นะคะ สังกัดด้วยนะ ประมาณนี้นะ แก้ให้หมดหมดนะคะ 90 วันเขานับตั้งแต่ 1 พฤศจิไปค่ะ เอ้ย ของทุกท่านเป็นเมษาใช่ไหม อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วย มาร์คให้ก่อนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ ก็นับตั้งแต่ 1 พฤษภาคม ทุกท่านยื่นเมษาใช่ไหม ก็จะนับพฤษภาคมไปค่ะ พฤษภาคมของ 63 นะ พฤษภามิถุนากรกฎาทุกคนต้องประเมินให้แล้วเสร็จในกรกฎาคม 63 นะ อันนี้ก็คำสั่งก็น่าจะออกประมาณสักพฤษภานี่แหละ นะ ออกหลังจากที่มติจังหวัดออกแล้ว ประมาณนี้ แต่เป็นพฤษภาของ 63 นะ วันที่นี่นะ แล้วแต่เด้อ แล้วแต่ว่าแต่ละท่านเนี่ย ได้มติออกมาตอนไหนนะ โอเค เซฟให้ เมื่อกี้ไปเปิดผิดเป็นของคศ2ก็ว่าคุณหมีทันไปแก้ให้ตอนไหน เป็นเมษานะ 63 แบบนี้นะ โอเคค่ะ ดูตามนะจ๊ะ ผู้ร่วมชะตากรรมทำเกณฑ์เก่าทุกท่าน สู้ๆเนอะ เสร็จแล้วเราก็ ทำใบปะหน้าแบบนี้ค่ะ ส่งคำสั่งเนี่ยกลับไปยังจังหวัดนะคะ ส่งไปยังจังหวัดนะ ของท่านก็จะต้องเป็น วันที่แล้วแต่เด้อแต่เดือนนี่โอเคต้องเป็น ประมาณเดือน พฤษภามิถุนาประมาณนี้แหละ ก็ถ้าทุกท่านยื่นกรรมการเดือนเมษานะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ พฤษภามิถุนานะมติไปดูเอาเนอร์ แต่คิดว่ามติน่าจะไม่ใช่ธันวาละมติน่าจะประมาณสัก พฤษภาเหมือนกันเนาะพฤษภามิถุนาประมาณนี้แหละ แถวนี้นะแถวนี้นะ แก้เอาคนเดียวนะคะ โอเค save โอ้ no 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 ต้องเป็นบันทึกเป็นธรรมดาไม่ทำ PDF นะจ๊ะ โอเคปิดจ้ามาต่อมา จากนั้นก็เราก็ทำหนังสือเชิญค่ะ เชิญกรรมการมาประเมินค่ะนะคะ ส่งถึงนายกนะถ้าสังกัดอบตเทศบาลต่างๆนะแต่ถ้าเป็นสังกัดสพฐเนาะหมายถึงตัวผอ.โรงเรียนนะถ้าสังกัดสพฐเนี่ยก็ถามผอ.โรงเรียนก่อนเนอะบางที่เขาให้ทำหนังสือถึงผอ.เขตนะ ตัวนี้นะของทุกท่านก็จะต้องเป็น ของคุณหมีประเมินเดือนมกรา ของทุกท่านไม่รู้ประเมินเดือนไหนนะ ไปแก้เอาเนอแก้เอาเนอ สมมุติประมาณนี้นะ แก้เอา ตัวนี้ไม่มีอะไรเนาะไม่ได้เปลี่ยนอะไรให้ก็ไว้ตามนี้ ต่อมาค่ะเป็นในเรื่องของคู่มือการประเมินแล้วค่ะเริ่มละเห็นไหมคะ สบายกว่าตอนทำคศ2นะเพิ่มแค่คำว่าพิเศษเข้ามานะคะอย่างอื่นเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ เหมือนเดิมหมดเลยนะ ตอนคศ2ทำไว้อย่างไรก็ นำมาใช้เลยค่ะด้านที่1ด้านที่2นะ ก็เพิ่มคำว่าพิเศษเข้ามาแค่นั้นนะคะอย่างอื่นเหมือนกันค่ะคุณหมีดูจากหนังสือของกรมแล้วนะคะ เหมือนกันหมดเลยแม้กระทั่งสมรรถนะก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะคศ3ก็ยังเหมือนกับคศ2ทุกอย่างนะยังไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงนะยังเหมือนเดิมนะ เรียกว่าเหมือนกับเราเตรียมงานคศ1เอ้ยคศ2อะค่ะเหมือนตอนนั้นทุกอย่างเลยนะ โอเคทีนี้มีอะไรอีกไป